Porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่ากันต่อนะคะ ในเรื่องของการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวที่เป็นระยะยาวนะคะ คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องยาฝังไปแล้วเนาะ ซึ่งวันนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องห่วงอนามัยหรือการใส่ห่วงคุมกำเนิดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะกลัวนะกับการใส่ห่วง เพราะรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าไม่เคยคลอดลูกมาก่อน หรือว่าปากมดลูกไม่เปิด มันจะใส่ไม่ได้ ใส่แล้วเจ็บ หรืออะไรยังไงนะคะ รู้สึกว่ากลัวแหละ มันคือการใส่อะไรเข้าไปในช่องคลอดก็น่ากลัวไปหมด จริงๆแล้วถามว่าน่ากลัวไหม ก็คิดว่าไม่ได้น่ากลัวนะ อะ เอาตรงๆคือไม่ได้น่ากลัว แต่ถ้าเทียบกับวิธีอื่น เช่นการกินยาหรือการฝังเนี่ย อะ ความรู้สึกอาจจะน่ากลัวกว่าเล็กน้อยแล้วกัน เพราะว่ามันคือการใส่อะไรเข้าไปในช่องคลอด แล้วมันก็ต้องคาไว้ตลอดไง แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายอะไร แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ก็วันนี้จะเอาเรื่องห่วงอนามัยมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก็สำหรับห่วงอนามัยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เป็นคำการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวที่ออกฤทธิ์นานนะคะ ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดเนี่ยก็ใกล้เคียงกับยาฝัง แต่อาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยนะคะ ก็ประสิทธิภาพประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเทียบกับการกินยาคุมแล้วมันก็ยังดีกว่ามากเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปเหมือนกับยาฝังเลยว่าประสิทธิภาพมันดีก็จริง แต่สิ่งที่มันคุมไม่ได้แล้วก็ช่วยไม่ได้คือไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมไปถึง เอช ไอ วี ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวก็ต้องใส่ถุงยางอนามัยร่วมด้วยนะคะ ทีนี้ก็ถ้ามาพูดถึงว่าการใส่ห่วงอนามัยเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะที่สามารถใส่เข้าไปในร่างกายเราได้นะคะ โดยที่ลักษณะหลักๆเนี่ยจะมีสองแบบ คือแบบทองแดงกับแบบที่มีฮอร์โมน ก็คือหลักๆมีแค่สองแบบนี้แหละ แต่แต่ละแบบอาจจะมีหลายยี่ห้อ มีปริมาณทองแดงที่ต่างกัน มีปริมาณฮอร์โมนที่ต่างกันนะคะ โดยทั่วไปแล้วหลายคนอาจจะได้ยินว่ามันเป็นรูปตัวทีเนาะถามว่าใช่ไหมก็ใช่แหละ คือส่วนใหญ่เป็นรูปตัวทีก็จริง แต่มันก็จะมีแบบที่หน้าตาไม่ใช่ตัวทีก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้ามันเป็นแบบที่มันเป็น เอ่อ ทองแดงนะคะ ก็จะมีสองแบบ ก็คือแบบที่มันเป็นโค้งๆหยักๆนะคะ หรือเราเรียกว่ามัลติโหลด กับอีกแบบนึงเนี่ยเป็นตัวที ซึ่งพวกเนี้ยมันมีฤทธิ์การคุมกำเนิดโดยการที่มันจะมีทองแดงที่เคลือบอยู่ที่พื้นที่ผิว ก็มากน้อยต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุมกำเนิดได้นานมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วได้ถึงประมาณ สิบ ปีเลยทีเดียว แต่ว่าก็แล้วแต่ปริมาณของทองแดงอีก บางอันอาจจะได้ สาม ปี ห้า ปี หรือว่า สิบ ปี แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เกินนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญของห่วงอนามัยแบบทองแดงเนี่ย ก็คือสามารถใช้เป็นยาคุมฉุกเฉินได้ ในกรณีที่กินยาคุมฉุกเฉินไม่ทัน ก็ยังไงถ้าใครอยากฟังเรื่องการคุมกำเนิดแบบวิธีคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ย ก็ไปฟังใน Porpear แคร์เรื่องหญิงได้ มีการพูดเรื่องยาคุมฉุกเฉิน แล้วก็มีเรื่องของห่วงอนามัยที่ช่วยในเรื่องของการคุมฉุกเฉินอยู่ด้วยนะคะ ก็อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ ‘ห่วงอนามัย’ ที่มีฮอร์โมนนะคะ ตัวฮอร์โมนนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเหมือนยาฝังนะคะ ตัวยาฮอร์โมนนี้ก็จะค่อยๆปล่อยตัวยาในปริมาณน้อยๆทีละนิดทุกวันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถามว่าอยู่ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับปริมาณยาขึ้นอยู่กับยี่ห้ออีกนั่นแหละว่ามีตัวยาอยู่กี่มิลลิกรัมนะคะ โดยทั่วไปแล้วอาจจะใช้ได้ตั้งแต่ สาม ปี ห้า ปีประมาณนี้ ส่วนใหญ่มักจะไม่เกินนี้นะ ก็จะมีบางอันที่บอกว่า ห้าถึงเจ็ด ปีอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมี สาม ปีกับ ห้า ปี โดยที่อันเนี้ยนอกเหนือจากช่วยการคุมกำเนิดแล้ว ที่เขานิยมใช้กันเลยเนี่ยก็คือใช้ในเรื่องของประจำเดือนมาผิดปกติมามาก หรือว่าปวดประจำเดือน หรือว่าพวกกรณีที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็จะช่วยรักษาได้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าสมมติเพื่อคุมกำเนิดเฉยๆเนี่ย ประสิทธิภาพสองอันเนี้ยก็ดีแตกต่างกันเล็กน้อย จริงๆแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ตัวยาตัวแบบที่เป็นทองแดงอ่ะ คือราคาถูกกว่ามากนะคะ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนนี่อาจจะแพงกว่าแบบทองแดงคือประมาณห้าเท่าอ่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะ ด้วยราคานะ เพราะว่ามันต้องใส่ฮอร์โมนเข้าไป ทีนี้ก็อาจจะต้องเลือกดีๆว่าอยากจะได้แบบไหน ซึ่งเดี๋ยวอาจจะมาคุยกันนะคะ ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้มาพูดก่อนว่ากลไกในการที่มันช่วยเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือการใส่ห่วงอนามัยอะ มันเหมือนมีอะไรเข้าไปป้องกันไม่ให้ไข่กับอสุจิผสมกันนะคะ อันนี้เป็นกลไกหลักเลย โดยที่ถ้าตัวที่มีฮอร์โมนด้วยเนี่ย ฮอร์โมนก็จะช่วยให้มูกมันหนาขึ้น แล้วก็ทำให้เยื่อบุมันบางลง ทำให้โอกาสที่จะ เอ่อ ฝังตัวหรือตัวที่อสุจิจะเข้าไปเนี่ยก็น้อยกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นทองแดงอ่ะ มันจะทำให้เหมือนกับอสุจิแบบขยับตัวยาก แล้วก็เข้ามาในโพรงมดลูกยาก แต่โดยหลักๆแล้วคือป้องกันการผสมระหว่างไข่กับอสุจินะคะ ทีนี้ประโยชน์ของ ‘ห่วงอนามัย’ มีอะไรบ้างนะคะ ก็ขอแบ่งเป็นเจ็ดข้อ ซึ่งจริงๆถ้าใครฟังในเรื่องของการฝังยาคุมแล้วมันก็ใกล้เคียงกันเลย ห้าข้อแรกเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย หนึ่งก็คือมันเป็นวิธีที่ง่าย ทำปุ๊บสามารถอยู่ได้ สาม ปี ห้า ปี เป็น เป็นต้นนะคะ หรืออาจจะ สิบ ปี อันที่สองก็คือเราไม่ต้องบอกใครก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครรู้ เราทำเสร็จปุ๊บก็จบ เราไม่ได้ไปกินยาให้ใครเห็น ไม่ได้ใส่ถุงยางให้ใครเห็นนะคะ สามก็คือมันไม่ได้รบกวนการมีเพศสัมพันธ์ และเราสามารถที่จะใช้ผ้าอนามัยแบบสอดอะไรได้ตามปกติเลย มันไม่ได้ไปขัดขวางนะคะ สี่ก็คือเราสามารถใช้ได้ทันทีหลังแท้งหลังคลอดบุตรนะคะ ไม่ได้มีผลกับการคลอดลูกเท่าไหร่นะคะ ห้าก็คือคนส่วนใหญ่แล้วสามารถที่จะใช้ ‘ห่วงอนามัย’ ได้โดยมักจะไม่ค่อยมีข้อห้ามอะไร ยกเว้นอาจจะแพ้ทองแดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะคะ ส่วนข้อหกก็คือการใช้ ‘ห่วงอนามัย’ เนี้ยไม่ได้มีผลกับการตั้งครรภ์ในอนาคต คือหลังจากหยุดใช้แล้ว ส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาไข่ตกอะไรได้ตามปกติ แล้วก็เอ่อมีลูกได้ตามปกตินะคะ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือมีประโยชน์อื่นๆอีก ถ้าเป็นในกรณีของทองแดงนะคะ ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นยาคุมฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นของฮอร์โมนเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของประจำเดือนมามากผิดปกติ ปวดประจำเดือนผิดปกติ แล้วก็รักษาพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ได้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูว่าห่วงอนามัยเหมาะกับใครนะคะ ก็จริงๆผู้หญิงทั่วๆไปใช้ได้เลยในกรณีที่ต้องการคุมกำเนิดที่มันยาวนานมากกว่า สาม ปี ห้า ปี แล้วก็แล้วแต่ชนิดที่จะเลือกใช้ โดยที่ถ้าในคนที่คลอดลูกไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในกรณีให้นมลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่น้ำหนักเยอะหรืออ้วนเนี่ยก็ใช้ได้โดยไม่ค่อยมีผลอะไร โดยเฉพาะถ้าใช้ตัวเป็นทองแดงเนี่ยมักจะไม่ได้มีผลเลยถ้าในคนที่กังวลเรื่องฮอร์โมนนะคะ ถามว่าใครบ้างที่มีข้อห้ามนะคะ หลักๆเลยคือท้อง คือถ้าท้องไปแล้วไม่ควรใส่ ถ้าใส่มีโอกาสแท้งเพิ่มขึ้นจริงๆ อันที่สองก็คือเราแพ้ต่อต่อส่วนประกอบใดๆของห่วงอนามัย ก็คือถ้าเราแพ้ก็ไม่ได้ หรือว่าสามเราใส่ไปแล้วอันนึงยังไม่ได้เอาออก เราจะใส่ซ้อนได้ไหม ไม่ได้นะคะ สี่ก็คือถ้าเรามีโรคติดเชื้อ แบบในอุ้งเชิงกรานอะแล้วยังไม่ได้รักษา ก็ขอให้รักษาให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาใส่ ไม่งั้นมันจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อในโพรงมดลูกในอุ้งเชิงกรานนะคะ อันถัดมาก็คือในกรณีที่เราสงสัยว่าเราเป็นมะเร็ง หรือว่าเป็นเนื้องอกมดลูก หรือที่ปากมดลูกมีก้อนมีอะไรผิดปกติ ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้ คือเราต้องไปรักษาหรือทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน หรือว่ามีเลือดออกผิดปกติที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ย ก็ให้ไปหาสาเหตุให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าเราจะใส่ห่วงอนามัยและเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง สมมติเราตัดสินใจแล้วว่าเราไปใส่ดีกว่านะ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หนึ่งก็คือจริงๆช่วงเวลาไหนของรอบเดือนจริงๆไม่เกี่ยว สามารถใส่ช่วงไหนก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงที่มีประจำเดือน จะได้แบบไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ ปากมดลูกก็ขยายตัวหน่อย จะได้ใส่ง่ายแล้วก็เจ็บน้อยหน่อยนะคะ แล้วถามว่าเอ้ยมันคุมกำเนิดได้ทันทีหรือเปล่า จริงๆสามารถคุมได้ทันที แต่ก่อนมาใส่อะต้องมั่นใจว่าไม่ท้องแน่ๆ คือถ้าเมนมาอยู่แล้วก็ชัวร์ว่าไม่ท้องเนาะ ก็คิดว่าน่าจะโอเค แต่ถ้ามาใส่ในช่วงที่ไม่ได้มีประจำเดือนอะ ยังไงต้องคุมกำเนิดต่อเนื่องอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะ และจริงๆแล้วเราก็จะแนะนำว่าก่อนที่จะมาใส่ห่วงอะ ขอให้งดเพศสัมพันธ์สักเจ็ดวันแล้วกัน เพื่อให้แน่ใจว่า ไม่ท้องและไม่มีโรคติดต่ออะไรทางเพศสัมพันธ์ร่วมด้วยเนาะ แต่ถ้าในกรณีที่หลังคลอดจะใส่ทันทีก็สามารถใส่ได้ หรือหลังแท้งบุตรสามารถใส่ได้เหมือนกัน แต่ก็จะบอกว่าโอกาสที่มันจะหลุดอะอาจจะ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าปากมดลูกเขายังค่อนข้างขยายอยู่เนาะ ตอนใส่ใส่ยังไงจริงๆไม่ได้จำเป็นต้องดมยาหรือทำอะไรนะคะ สามารถใส่ที่เป็น โอ พี ดี ได้เลย แต่บางคนกลัวก็หมอบางคนอาจจะให้ไปเหมือนฉีดยาให้หลับ หรือว่ามีการดมยาแบบเล็กน้อยเพื่อที่จะให้รู้สึกผ่อนคลายไม่เจ็บตอนใส่ แต่จริงๆแล้วสามารถใส่ที่ โอ พี ดี ได้เลยนะคะ ใช้เวลา คือตอนใส่อาจจะรู้สึกหน่วงๆ เหมือนปวดประจำเดือนอะ เหมือนปวดท้องได้ แล้วก็ไปกินยาแก้ปวดเอาส่วนใหญ่เป็นระยะสั้นๆนะ แล้วก็หลังใส่เนี่ยมันก็จะมีเป็นสายออกมาจากปากมดลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ซึ่งหมอก็จะให้เราคำความรู้สึกไว้ เพราะว่าเราอาจจะจำเป็นต้องเช็คสายห่วงด้วยหลังจากนี้นะคะ โดยที่ถ้าเราจะตรวจห่วงอนามัยด้วยตัวเอง ยังไงนะคะ จริงๆแล้วสายอ่ะมันคลำพอได้อยู่แล้ว แต่เราต้องเอานิ้วเข้าไปล้วง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะล้วงก็ล้างตัดเล็บล้างมืออะไรให้สะอาดก่อนล้วง แล้วก็ล้วงบ่อยไหมช่วงแรกมันมีโอกาสหลุดเยอะอะ สองสาม เดือนแรกก็อยากจะให้ตรวจทุกเดือนเดือนละครั้ง แต่ถ้าหลังจากนั้นมันไม่หลุดแล้วพ้นหนึ่งปีไปแล้ว เราอาจจะนานๆตรวจทีก็ได้ไม่ค่อยซีเรียส เวลาตรวจเราก็จะแนะนำว่าหลังเมนหมดใหม่ๆอะค่ะ แล้วเราก็ตรวจจะได้จำได้ว่าเราต้องตรวจช่วงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราตรวจเราคลำแล้วไม่เจอ หรือมันสั้นลงหรือมันยาวขึ้น ให้ไปพบแพทย์ดีกว่านะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะหายหลุดหายไปเลยหรือเปล่า หรือมันจะหลุดเข้าไปข้างในโพรงมดลูกหรือเปล่านะคะ ทีนี้มาถึงตอนเอาออกกันบ้างนะคะ ว่าเราจะเอาออกเมื่อไหร่ ก็เมื่อมันครบกำหนดอายุเนาะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อเราอยากมีลูก หรือเราอยากเปลี่ยนวิธีคุมกำเนิด หรือเราเข้าวัยทองแล้วแบบ เอ่อ แบบเมนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ควรที่จะเอาออก หรือเราตั้งครรภ์แล้ว ทีนี้เวลาเอาออกใช้เวลาสั้นมาก เจ็บน้อยกว่าตอนใส่มาก ก็คือแค่ดึง ดึงออกแบบวินาทีอะค่ะ หลักวินาที ตอนทำก็อาจจะหน่วงๆท้องแบบ แคลมปิ้ง เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สามารถใส่ อยากใส่ต่ออะ สามารถใส่ต่อได้ทันที คือเอาอันเก่าออก แล้วก็ใส่อันใหม่ต่อเนื่องได้เลย หลังทำอาจจะมีหน่วงๆท้อง แล้วก็มีเลือดออกกระปิดกระปอยได้เล็กน้อยหลังทำนะคะ แล้วถามว่าจะท้องได้เมื่อไหร่ หลังเอาออกปุ๊บ จริงๆกลับคืนสู่สภาพปกติสามารถตั้งครรภ์ได้ทันทีเลยนะคะ ยกเว้นกรณีที่ใช้แบบห่วงที่มีฮอร์โมนอาจจะต้องรอเวลาสักประมาณ สองสาม สัปดาห์ ส่วนใหญ่ไม่เกิน หนึ่ง เดือนก็จะกลับมาสู่ปกตินะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์ของห่วงอนามัยนะคะ ก็ถ้าเทียบกับ เอ่อ ยาฝังเนี่ยอาจจะเยอะกว่านิดนึง เพราะอันเนี้ยจะมีเรื่องของการเจ็บ มีเรื่องของเลือดออกได้ โดยเฉพาะตอนที่ทำนะคะ หรือว่าในกรณีที่ตอนเมนมา คือถ้าใส่แบบทองแดงเนี่ยก็จะบอกมันไม่มีฮอร์โมน เพราะฉะนั้นเมนก็จะมาปกติทุกเดือน แต่มีโอกาสที่เลือดออกมากกว่าปกติ หรือ เอ่อ ปวดท้องมากกว่าปกติได้ แต่ถ้ากรณีที่ให้ฮอแบบที่มีฮอร์โมนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วปวดท้องจะลดลง แต่มีโอกาสที่ประจำเดือนผิดปกติแบบมากระปิดกระปอยได้หรือว่าไม่มาเลยเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีฮอร์โมนอยู่นะคะ นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญของห่วงอนามัยที่มักจะมีปัญหาคือเรื่องของการอักเสบติดเชื้อที่เรากังวลนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในช่องคลอดบางทีมันมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าปกตินะคะ แล้วก็กรณีของห่วงอนามัยหลุด หลุดไม่ว่าจะหลุดหายออกไปหรือหลุดทะลุเข้าไปข้างในมดลูก อันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็อาจจะต้องระวังนะคะ นอกจากนี้ในคนที่แบบว่าใช้แบบทองแดงอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยการปล่อยสารทองแดงให้ร่างกายเรามันอันตรายไหม มันจะเป็นสารพิษในร่างกายหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า มันก็มีโอกาสที่จะมีได้ แต่ปริมาณเขาคำนวณมาแล้วว่ามันจะไม่สูงเกินไป และมันไม่ได้ให้ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่ทองแดงอิสระ เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดสารพิษเนี่ยน้อยมากนะคะ ยังไม่ได้มีรายการรายงานว่ามันจะเกิดความเสี่ยงใดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีฮอร์โมน อ่ะ ทีนี้คนที่กลัวก็อาจจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของปวดหัวคัดตึงเต้านม น้ำหนักตัว มีสิวอะไรเงี้ย ที่อาจจะมีผลได้ที่นอกเหนือจากผลที่กล่าวไปแล้วนะคะ ทีนี้ความเสี่ยงอื่นๆ ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปก็ขอพูดนิดนึงในเรื่องของหลุดนะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย ก็แนะนำให้ไปหาหมอดีกว่าว่ามันหลุดออกข้างนอกหรือว่ามันเข้าข้างใน ก็จบแล้วนะคะ วันนี้สำหรับในเรื่องของการใส่ห่วงอนามัยหรือว่าห่วงคุมกำเนิดนะคะ ก็วันนี้จะขอมาสรุปแล้วก็พูดข้อดีข้อเสียของห่วงคุมกำเนิดกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนจบนะคะ ก็ข้อดีก่อนแล้วกัน หนึ่ง ก็คือมันเป็นวิธีการคุมระยะยาวนะคะ ได้นานตั้งแต่ สามถึงสิบ ปีเลยทีเดียว สอง คือถ้ามองระยะยาวแล้วมันประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ สาม ก็คือผลข้างเคียงจริงๆน้อยมากนะคะ สี่ ก็คือมันไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน เพราะฉะนั้นคนที่กลัวฮอร์โมนกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องได้รับฮอร์โมนนะคะ ห้า คือถ้าเป็นแบบทองแดงมันไม่มีฮอร์โมนเลย มันก็ปลอดภัยสำหรับคนที่ไม่อยากได้ฮอร์โมนใดๆกับร่างกายเลยนะคะ หก ก็คือในคนที่แบบให้นมลูกน้ำหนักตัวมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ได้ คือข้อห้ามมันค่อนข้างน้อยนะคะ เอ่อ เจ็ด ก็คือสามารถกลับมาตั้งครรภ์ตามปกติได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือถ้าเกิดอาการที่แบบไม่พึงประสงค์ เราก็สามารถที่จะเอาออกได้ทันทีอะค่ะ มันไม่เหมือนพวกยาฉีดหรืออะไรที่ฉีดไปแล้วเอาออกไม่ได้ต้องรอหมดฤทธิ์ แต่อันเนี้ยเอาออกปุ๊บก็จบเลยนะคะ สำหรับในเรื่องของข้อเสียนะคะ หนึ่งก็คือเราไม่สามารถหยุดใช้ด้วยตัวเองได้ เราต้องไปหาหมอให้ดึงออก คือเราอย่าดึงออกเองนะ มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ สอง คือเราต้องตรวจภายในก่อนใส่ ในบางคนที่กลัวเรื่องการตรวจภายในก็ต้องตัดอันนี้ไปเลย ไม่สามารถที่จะใส่ได้นะคะ สาม ก็คืออาจจะเจ็บหรือมีเลือดออกร่วมด้วยได้ และผลข้างเคียงเนี่ยในเรื่องของการติดเชื้อการหลุดต้องเช็คต้องกังวลอะไรเนี่ย มันก็มีอะ ถ้าเทียบกับแบบฝังอะ มันมีเยอะกว่านะคะ อันถัดมาก็คือราคา ราคาแพงไหม จริงๆคือถ้าเป็นแบบห่วงทองแดงเนี่ยไม่แพง แต่ถ้าเป็นแบบ เอ่อ ฮอร์โมนราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน คือตัวอันนึงอะหลายพันนะคะ ส่วนใหญ่เกิน ห้าพัน แล้วแต่ชนิด แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันต้องมีการเช็ค ต้องมีสายไนลอน และบางคนอาจจะรบกวนการมีเพศสัมพันธ์ได้ ถึงบอกว่าไม่รบกวน แต่บางคนรู้สึกก็ไม่โอเค มีเซ็กไม่ได้ ก็ไม่รู้จะคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้ไปทำไม ก็อาจจะไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Porpear ก็จบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม Porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง Porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ